รายงานประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอมะขาม มีดังนี้ วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สอง ธันวาคม เข้าร่วมอบรมโครงการค่ายคุณธรรมนำชีวิต กศน.อำเภอมะขาม เพื่อให้นักศึกษามีความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมทางศาสนา มีคุณธรรมจริยธรรม ตระหนักถึงโทษและพิษภัยของอบายมุข ณ วัดเขาบรรจบ ตำบลฉมัน อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี วันที่ ห้า ธันวาคม ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ณ ที่ว่าการอำเภอมะขาม โดยมีนายวีระพวงผู้ นายอำเภอมะขาม เป็นประธานในพิธี วันที่ เจ็ด ธันวาคม เข้าร่วมประชุมโครงการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมร้านอาหารหาอะไรกินกันไหม ตำบลอ่างคีรี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี นางสาวธนัญญากินเสนครูผู้ช่วย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอมะขาม พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอมะขาม ถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววัน ณ กศน.อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี พร้อมทั้งเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร ผ่านระบบออนไลน์ ในช่องทาง เฟซบุ๊ก ห้องสมุดประชาชนอำเภอมะขาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เข้าร่วมโครงการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง การส่งเสริมการเลี้ยงและแปรรูปน้ำผึ้งชันโรง ณ ศูนย์เรียนรู้ผึ้งชันโรงบางสักเก้า หมู่ ห้า ตำบลบางสักเก้า อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม นายประวิทย์ทับเที่ยง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดจันทบุรี ลงตรวจเยี่ยมกศน.ตำบลในความรับผิดชอบของกศน.อำเภอมะขาม ทั้งนี้ได้ให้คำแนะนำในการพัฒนาและปรับปรุงกศน.ตำบล ตามบริบทแต่ละพื้นที่ เพื่อให้ตรงกับมาตรฐานกศน.ตำบลของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เข้าร่วมโครงการจิตอาสากศน.อำเภอมะขาม ณ กศน.อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี โดยมีการจัดอบรมให้ความรู้แก่นักศึกษาทั้ง หก ตำบล และทำกิจกรรมพัฒนาอาคารสถานที่ในพื้นที่กศน.อำเภอมะขาม และพื้นที่วัดท่าหลวงล่าง วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เข้าร่วมโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การเพาะเห็ดนางฟ้า เพื่อให้มีความรู้และทักษะในการเพาะเห็ดนางฟ้า ณ สวนเห็ดจันทบุรี ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี วันที่ สอง มกราคม จัดกิจกรรมสัปดาห์สร้างสุข สร้างอาชีพ สร้างรายได้ อาชีพกลุ่มสนใจ การทำเต้าฮวยนมสด การจัดนิทรรศการโครงงานนักศึกษา และกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการอ่านทุกช่วงวัย อยู่ที่ไหนก็ได้ความรู้ ร่วมจัดแสดงในงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และงานปีใหม่กาชาดจังหวัดจันทบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ประชาชนที่สนใจร่วมกิจกรรม ณ บริเวณสนามกีฬาทุ่งนาเชย อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี กศน.อำเภอมะขาม ขอขอบคุณครับ